87 รายชื่อนักแสดงและตัวละครจากซีรีส์บันทึกหิมะแห่งรุ่งอรุณ หลี่หลานตี รับบทเซินหวาน ลูกสาวของเซินอี้ อดีตผู้บัญชาการศาลต้าหลี่ ที่สวมรอยเป็นฉินหวาน คุณหนูเก้าแห่งตระกูลฉิน ลูกสาวของฉินเหลียงนายรองของตระกูลฉิน เพื่อสืบคดีตามล่าหาความจริงคืนความบริสุทธิ์ให้กับพ่อที่ถูกใส่ร้าย และถูกสังหารไปต่อหน้าต่อตา โดยใช้ความรู้ทางด้านการแพทย์ และนิติเวชผ่านการตรวจสอบอันชาญฉลาดของเธอ อาวรุ่ยเผิง รับบทองค์ชายเยี่ยนฉือ ผู้สืบทอดของจวนอันหยางโห เป็นโอรสของเยียนหลิน หรืออ๋องลุย ผู้บัญชาการของกองทัพซั่วซีที่เป็นพระอนุชาของฮ่องเต้เยียนหวาย เขาเข้าค่ายทหารตั้งแต่อายุ 10 ขวบ พออายุได้ 15 ปีก็สร้างความดีความชอบได้เป็นอันดับหนึ่ง ปัจจุบันมีตำแหน่งเป็นแม่ทัพน้อยของกองทัพซั่วซีมีฉายาว่าเทพสงคราม ทำหน้าที่เป็นผู้บังคับบัญชาของหน่วยองครักษ์เกราะดำ หมาจิ้งหาน รับบทเยียนหลิน หรืออ๋องรุ่ย บิดาขององค์ชายเยียนฉือ เป็นน้องชายแท้ๆของฮ่องเต้เยียนหวาย ตู้จือหยาง รับบทอ๋องจิ้น พระเชษฐาขององค์ชายเยี่ยนฉือ เจ้าปิน รับบทเซินอี้ พ่อของเซินหวาน ขุนนางตรงฉินที่เชี่ยวชาญเรื่องคดีอาญา เป็นอดีตผู้บังคับบัญชาการต้าหลี่ มีฉายาว่าเซินชิงเทียน หวีเฉิงเอิน รับบทองค์ชายเยียนหลี ฉายาหนุ่มเจ้าสำราญอันดับหนึ่งแห่งเมืองหลวง เป็นโอรสของอองอี้กับฮูหยินเหยียนพระชายา ทั้งยังเป็นโอรสบุญธรรมของฮ่องเต้เยียนหวาย เซินหวีเจีย รับบทเย่หนิง บรรดาศักดิ์ท่านหญิงหยงหนิง แห่งจวนอันหยางหง เฉิงหงซิน รับบทปายเฟิง แม่ทัพใต้บังคับบัญชาคนสนิทของเยียนฉือ หวังลู่ฉิง รับบทฝูหลิง สาวใช้ประจำตัวของฉินหวาน เทียนนิว นักแสดงชาวฮ่องกง รับบทองค์หญิงใหญ่ หรือพระปิตุจฉา เป็นอาของฮ่องเต้เยี่ยนหวาย หวีเจียฉี รับบทลุยซิว นางกำนัลรับใช้ประจำตัวของพระปิตุจฉา ใต้ชุนหลง รับบทไทเฮา พระมารดาของฮ่องเต้เยี่ยนหวาย เจียงหลง รับบทเฉินหมัวมัว นางกำนัลรับใช้ของไทเฮา เจ้าลี่คุน รับบทเฉียนหมัวหมัว อดีตหัวหน้านางกำนันในวังที่ทำหน้าที่รับใช้ไทเฮาเมื่อครั้งยังเป็นสาว เริ่นจง รับบทเยียนหวายฮ่องเต้แห่งต้าโจวตัวจริง และเยียนหานหรืออ๋องอี้แฝดผู้พี่ที่สวมรอยมาเป็นฮ่องเต้เยียนหวายคนปัจจุบัน หวีเหมียวซิน รับบทหยวนชิง ขันทีรับใช้คนสนิทของฮ่องเต้เยียนหวาย หลี่เซิง รับบทฮ่องเฮาเจ้าซูหัว มารดาขององค์รัชทายาทเยียนเช่อและองค์หญิงเยียนเจิน หวีเซวียนเฉิน รับบทเยียนเช่อตำแหน่งองค์รัชทายาทเป็นโอรสของฮ่องเต้เยียนหวายที่เกิดกับฮองเฮาเจ้าซูหัว หูอี้เหยา รับบทองค์หญิงเยียนเจิน เป็นพระธิดาของฮ่องเต้เยียนหวายที่เกิดกับฮองเฮาเจ้าซูหัว เจิ้งหยงถี รับบทเฝิงหลิงซู่หรือพระสนมซู่เป็นมารดาขององค์ชายสี่เยียนฉีหรืออ๋องเฉิง หลิวอีหง รับบทองค์ชายสี่เยียนฉีหรืออ๋องเฉิง เป็นโอรสของฮ่องเต้เยียนหวายที่เกิดกับพระสนมเฝิงหลิงซู่ หมาจิ้งเคอ รับบทเฝิงเฉินปีผู้ปรับขององค์หญิงเยียนเจิน เธอเป็นลูกสาวของจงกัวกงที่เป็นคนสนิทของพระสนมเฟิงหลิงซู่ เติ้งอิง รับบทฮูหยินเหยียน พระชายาของอ่องอี้ เป็นมารดาขององค์ชายเยียนหลี หยางซื่อเจ๋อ รับบทองค์ชายสามเยียนเจ๋อ เป็นโอรสของอ่องซิ่นที่ถูกวางยาพิษจนตาบอดมาตั้งแต่เด็ก น่าซิน รับบทพระชายาของอ่องซิน เป็นมารดาขององค์ชายสามเยียนเจ๋อ เฉินเทียนหวี่ รับบทองค์ชายเก้าเยียนสุย เป็นโอรสของฮ่องเต้เยียนหวายที่เกิดกับสนมจิน ตูเจียเหริน รับบทสนมจิน มารดาขององค์ชายเก้าเยียนสุย จางหมิงเจียน รับบทฉินซู่ บรรดาศักดิ์จงหยงโห ตำแหน่งเสนาบดีกรมข้าราชการ และเป็นที่ปรึกษาขององค์รัชทายาท หูเสี่ยวถิง รับบทนางหู หูหยินของฉินซู่หรือจงหยงโห ชุยเศร้าหยาง รับบท ฉินเหยียน ลูกคนโตของฉินซู่หรือจงหยงโห เป็นว่าที่ผู้สืบทอดของจวนจงหยงโห เฉินสื่ออี้ รับบท ฉินเจ้าหวี่หรือคุณหนูแปดฉิน ลูกคนที่สองของฉินซู่หรือจงหยงโห กับนางหูฮูหยิน ได้รับการวางตัวให้เป็นว่าที่พระชายาขององค์รัชทายาทเยียนเช่อ เว่ยหวี รับบทพ่อบ้านโจ พ่อบ้านของจวนจงหยงโห ใช่อีตา รับบท หลี่มู่หวิน อดีตลูกศิษย์ของเซินอี้พ่อของเซินหวานที่ขึ้นเป็นผู้บัญชาการศาลต้าหลี่คนใหม่ เฉินจวินอัน นักแสดงชาวฮ่องกง รับบทเจิ้งปายสือ ผู้ว่าการแห่งศาลาว่าการเมืองหลวง หลี่หมิงหมิง รับบทฟางปัว หัวหน้าผู้ชันสูตรประจำศาลาว่าการเมืองหลวง จางหมิงปัว รับบท จานหยาง มือปราบประจำศาลาว่าการเมืองหลวง หลี่วี รับบท จางต้งเสวียน หมอดูทำนายชะตาที่ถูกจับขังอยู่ในคุกจากคดีฆาตกรรมเมื่อ 5 ปีที่แล้ว เกากวางเจ๋อ รับบท นิ่งกูอี้ เบื้องหน้าคือจิตรกรวาดภาพ แต่เบื้องหลังคือรองหัวหน้าพรรคมรรคาสวรรค์ เจิ้งฉี รับบท เย่ฉวง บรรดาศักดิ์อันหยางหง เป็นบิดาของท่านหญิงเย่หนิง หรือท่านหญิงยงหนิง จางหวี่ถี รับบทฮูหยินเย่ภรรยาของเย่ฉง มีลูกด้วยกัน3คนคือ เย่เจี้ย เย่ชิง และเย่หนิง หรือท่านหญิงยงหนิง สวีห้าวเสียง รับบทเย่เจีย ลูกชายคนโตของเย่ฉงกับฮูหยินเย่ หลี่จัวหยาง รับบทเย่ชิง ลูกชายคนรองของเย่ฉงกับฮูหยินเย่ หลี่ใต้คุณ รับบทเว่ยเหยียนจือ แห่งจวนตระกูลเว่ยตำแหน่งรองนายกอง เป็นลูกชายของเจ้านายในตระกูลเว่ยที่เกิดกับอนุภรรยา เฉียงหวี่ รับบทเว่ยฉีจือ คุณชายใหญ่แห่งจวนตระกูลเว่ยเป็นพี่ชายต่างแม่ของเว่ยเหยียนจือ เซียวหยวนซี รับบทซ่งโหรลูกสาวของซ่งกัวกงที่ถูกส่งมาแต่งงานกับเย่เจียที่เป็นลูกชายคนโตของเย่ฉงกับฮูหยินเย่ เมิง ลู่หมิง รับบท อูซู่ คนรับใช้ประจำตัวของเว่ยฉีจือ เกาหยวน รับบท เว่ยเฉิง หัวหน้าองครักษ์ของตระกูลซ่ง หวังจี รับบท ฮูหยินผู้เฒ่าตระกูลฉิน หญิงชราที่ดูเหมือนจะเป็นคนที่มีจิตใจดี แต่แท้จริงแล้วคือผู้ที่สร้างความมืดมนให้กับตระกูลฉิน เฉินกวานนิ่ง รับบท ฉินอัน นายสามของจวนสามตระกูลฉิน เป็นลูกที่เกิดกับอนุภรรยา จูเยี่ยน รับบท นางหลิน หรือฮูหยินสามหลินสะใภ้สามของตระกูลฉิน เป็นแม่ของคุณชายใหญ่ฉินเฉินและคุณหนูห้าฉินเซียง เทียนกวางหวี รับบท ฉินเฉิน คุณชายใหญ่ตระกูลฉิน เป็นลูกคนโตของฉินอันกับนางหลินภรรยาเอก หลี่เจียซิน รับบท เหยาซินหลาน ลูกสาวคนรองของเจ้าเมืองเจี้ยนโจวที่แต่งเข้าจวนสามตระกูลฉินมาเป็นภรรยาของคุณชายใหญ่ฉินเฉิน หวังจวินปี รับบท ฉินเซียง คุณหนูห้าของตระกูลฉิน เป็นลูกคนที่สองของฉินอันที่เกิดกับนางหลินภรรยาเอก พานจวินหยา รับบท ฉินสวง คุณหนูหกของตระกูลฉิน เป็นลูกสาวของฉินอันที่เกิดกับอนุภรรยา หลัวเจ๋อข่าย รับบท ฉินลี่ ลูกชายคนรองของตระกูลฉิน เป็นลูกชายของฉินอันที่เกิดกับอนุภรรยา ชุนเสวียหนิง รับบทไช่เหอ สาวใช้อันดับหนึ่งในจวนตระกูลฉิน ที่ทำหน้าที่รับใช้ฮูหยินผู้เฒ่าตระกูลฉิน หวังจิ้ง รับบท หลิวชุนพ่อบ้านเก่าแก่ในจวนตระกูลฉินที่ทำงานตามคำสั่งของฉินอัน เหมยเป่าหลาย รับบท นางหยาง หญิงจากต่างหมู่บ้านที่ฉินอันจับลูกสาวมากักขัง เพื่อบังคับให้เธอเป็นอนุภรรยา หลิวรุ่ยเฉียว รับบท อนุแปดอนุภรรยาของฉินอัน หลี่ซื่อเผิง รับบท หัวหวายซิน เจ้าเมืองจิงโจว หม่าติง รับบทฮูหยินหัว จางหงหนิง รับบทหัวนิ่ง ลูกชายของหัวหวายซิน เจ้าเมืองจิงโจว ชวีอี้เฉิง รับบท มือปราบฉี มือปราบประจำเมืองจิงโจว ถังห้าวเยวียน รับบทสวีเหอ นักชันสูตรประจำเมืองจิงโจว หม่ารุ่ยเจ๋อ รับบทซุนมู่ชิงศิษย์พี่ของสินหวานจากหุบเขาโอสถ จี้เซียวปิง รับบทซุนเฮาเย่ศิษย์พี่ใหญ่แห่งหุบเขาโอสถที่กลายมาเป็นหมอซุนฉายาหมอเทวดาแห่งสวนร้อยพฤกษาในเขาหวินอู่ หลิวรุ่นหมิง รับบทปายเฟยเจวียตัวปลอม ผู้สมรู้ร่วมคิดกับซุนฮาวเย่หรือหมอซุนศิษย์พี่ใหญ่แห่งหุบเขาโอสถก่อคดีที่สวนร้อยพฤกษาในเขาอินอู หวังจือเหอ รับบทปายเฟยเจวียตัวจริง หลิวซิ่ว รับบทลุงต่งพ่อบ้านแห่งสวนร้อยพฤกษาของซุนฮาวเย่หรือหมอซุน จางเฉิงหลาง รับบทมือปราบทรง มือปราบที่เข้ามาดูแลคดีฆาตกรรมในสวนร้อยพฤกษาของซุนฮาวเย่หรือหมอซุน โจหยวน รับบทผางฝูเหลียงพ่อค้าผู้รวยเป็นอันดับหนึ่งในเมืองวี่โจว เหยาถง รับบทฮูหยินผางภรรยาของผางฝูเหลียงที่มักจะถูกเขาทุบตีระบายโทสะอยู่เป็นประจำ ฮาวอี้หราน รับบทผางอีเหวินคุณชายใหญ่ตระกูลผางเป็นลูกคนโตของผางฝูเหลียงที่เกิดกับภรรยาคนก่อน เจียงหลาย รับบทผางเจียวิน ลูกสาวบุญธรรมของผางฝูเหลียง ชุยเป่าเย่รับบทฉิงเหนียง หญิงรับใช้ของฮูหยินผาง เธอเป็นอดีตคนของคณะละครซวงชิงที่มีชื่อเดิมว่าชิงหวน หลิว ย่าเผิง รับบท หลิว เหรินลี่ เพื่อนของผางฝูเหลียง เขาเป็นอดีตรองในอำเภอที่เติบโตแบบก้าวกระโดดขึ้นมาเป็นผู้ควบคุมดูแลการขนส่งชาและเกลือในเส้นทางเจียงหวาย จางตง รับบทฮูหยินฉิน หรือในชื่อเดิมชิงซี เป็นอดีตหัวหน้าคณะงิ้วซวงชิง หูอี้หลิน รับบทชิงหลี หัวหน้าคณะงิ้วซวงชิงคนปัจจุบัน เฉิงฉีเหมิง รับบทหยางอิง รองหัวหน้าคณะงิ้วซวงชิง หมิ่นเจิง รับบทวังหวายอี่เจ้าเมืองวี่โจว หลิวหมิงห้าว รับบทหลิวอิวิน องค์ชายแห่งซีหาน เกาเซิง รับบทองค์ชายหยวนหง รัชทายาทแห่งเป่ยใต้ จางซิน รับบทองค์หญิงหยวนอูแห่งเป่ยใต้ เหลียงเสวี่ยเฟิง รับบทหยวนรุ่ย องค์ชายห้าแห่งเป่ยใต้ เป็นพระอนุชาต่างมารดาขององค์รัชทายาทหยวนหงแห่งเป่ยใต้ หวางเหวย รับบทฉีวี่กุนซือหรือที่ปรึกษาของกองทัพซั่วซี กัวเจินหวี รับบทเสวียชิงซาน นายทหารชั้นที่ 7 ต่อมาได้แต่งงานกับฉินสวง โจจื่อเฮอ รับบทเยียนหานในวัยเด็ก ทั้งหมดนั้นก็เป็นรายชื่อของนักแสดงเพียงบางส่วนจากซีรีส์เรื่องบันทึกหิมะแห่งรุ่งอรุณ ที่สามารถบอกได้อย่างเต็มปากเต็มคำเลยครับว่า นี่คือซีรีส์ม้ามืดที่ดีและสนุกมากๆอีกเรื่องหนึ่งของปีนี้เลยทีเดียวครับ จุดที่แข็งแกร่งที่สุดของเรื่องนี้ก็คือ การเดินเรื่องในการไขคดีแต่ละคดีนั้นทำได้อย่างรวดเร็ว กระชับ โดยไม่สูญเสียรายละเอียดปลีกย่อยต่างๆ เมื่อเรื่องราวค่อยๆ เผยความจริงออกมา ซึ่งก็ทำให้คนดูอย่างพวกเราไม่อาจที่จะพลาดได้แม้แต่วินาทีเดียวจริง ๆ ครับ ในขณะเดียวกันก็ค่อยๆ สอดแทรกความรักความผูกพันระหว่างพระเอกกับนางเอกเข้ามา ในระหว่างที่ช่วยกันไขปริศนาในแต่ละคดี แบบไม่ให้คนดูรู้สึกว่าถูกยัดเยียดมากเกินไป ก็เลยส่งผลดีก็คือทำให้คนดูรู้สึกยินดีและอินไปกับความรักของทั้งคู่ ทั้งยังพร้อมที่จะเอาใจช่วยให้ทั้งคู่นั้น เอาชนะอุปสรรคต่างๆ ไปได้ด้วยดีครับ สำหรับ EP นี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้แล้ว พบกันใหม่ EP ต่อไป สวัสดีครับ